น้ำท่วมรอบ 2 มะค่าสารคามครับผม ตายเป็นตาหน่ายฮ้ายครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่ สำหรับเช้ามื้อนี้ครับ เฮาสิมาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ในรอบที่ 2 นะครับ พี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับพิกัดนะครับ ที่ผมกำลังยืนอยู่นี่ครับ พี่น้องครับนี่ บ้านโนนตาลครับ ตำบลมะค่าเนาะ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนี่ครับ พี่น้องครับนี่ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนนะครับ ทางเข้าบ้านโนนตาลเนาะ เพื่อสิไปทางบ้านมะค่าครับพี่น้องครับนี่ จากบ้านโนนตาลนะครับ ตรงนี้คือไปบ้านมะค่าเนาะ ออกทางขวานี่คือเข้าหมู่บ้านครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับ น้ำท่วมรอบ 2 ครับพี่น้องครับ ซึ่งปกติแล้วรอบแรกนะครับ ถนนเส้นนี้เนาะ บ่ได้มีน้ำนะครับนี่ บ่ทันท่วมเนาะ แต่ว่ารอบ 2 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ เลิกเติบพอสมควรครับผม ส่วนทางนี้นะครับ ไปทางบ้านเปือยน้ำนะครับ แล้วก็ไปทางวัดป่าวังเลิงนะครับ ออกสู่บ้านดอนเวียงจันทน์ เข้าในตัวเมืองสารคามครับพี่น้องครับ ซึ่งสาเหตุนะครับของการที่น้ำท่วมตำบลมะค่าในรอบที่ 2 นะครับ เกิดจากพายุฝนนะครับที่ผ่านมานะครับเนาะ ตกลงในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอภูเขียวนะครับ มีปริมาณน้ำฝนนะครับหนักเลยทีเดียวนะครับ สำหรับจังหวัดชัยภูมินะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ปล่อยน้ำลงมาแม่น้ำซีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ปล่อยน้ำลงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ดังนั้นปกติแล้วนะครับ น้ำจากแม่น้ำซีนะครับ จากจังหวัดชัยภูมิ จากจังหวัดขอนแก่นก็สูงอยู่แล้วนะครับ เมื่อมาเจอพายุฝนอีกระลอกหนึ่งนะครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ระดับน้ำของแม่น้ำซีสูงขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ น้ำก็ยังเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้ก็ 100% แล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งต้องปล่อยน้ำออกครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับ หนึ่งคือน้ำจากแม่น้ำซีนะครับ ปล่อยไหลลงมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องจากแม่น้ำซีเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องสัญจรไปมาครับนี่เนาะ นี่ครับนี่เนาะ
จะล้างรถที่เสร็จเลย
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศเนาะครับเนาะ สำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับรถที่สัญจรไปมานะครับ พี่น้องครับนี่ เอาเว้าจ๋าไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ สำหรับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำตอนนี้ก็มีความจุ 100% แล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ได้มีการปล่อยน้ำออกมานะครับเนาะ มีการระบายน้ำออกมาตอนนี้นะครับ บวกกับน้ำมาจากชัยภูมินะครับ จึงส่งผลนะครับให้ตำบลมะค่าตอนนี้ครับได้รับผลกระทบเนาะในรอบที่ 2 นะครับ ครับ เบื้องต้นนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นถนนหนทางครับพี่น้องครับ ถนนหนทางนะครับ ที่ได้รับผลกระทบเนาะ และนอกจากนั้นนะครับ นี่เบิ่งป่ากล้วยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ที่เพิ่นปลูกนะครับ อยู่สองข้างทางครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้ โอ้ย นี่ ใกล้สิตายเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ มาเบิ่งกันใกล้ๆครับนี่ เป็นตาเสียดายฮ้ายเนาะ นี่ เอาส่วนพืชผลอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาข้าวของพี่น้องป้องปายนะครับ สิเสียหายจังใดนะครับ เฮาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ นี่จากป่ากล้วยเนาะครับเนาะ สองข้างทางนะครับ เฮามายังนาข้าวของพี่น้องป้องปายครับ ตอนนี้ครับนี่ โอ้ย นี่ เป็นตาหน่ายคักแน่ครับพี่น้องครับนี่ กำลังก้ม กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ ผลปรากฏว่านี่ น้ำขึ้นมาก้มใส่น้ำจ้อยครับพี่น้องครับนี่ โดยมื้อสองมื้อที่ผ่านมานะครับ ก็ยังปกติดีครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นมาเร็วเหลือเกินครับผม สำหรับการท่วมนะครับ ระลอก 2 นะครับ ของพี่น้องป้องปาย ตำบลมะค่านะครับ ของเฮาเนาะ เบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ นี่ โอ้ย ตาหน่ายฮ้ายครับ เอาครับพี่น้องครับ จากทางนี้ครับนี่ เฮามาอีกฟากหนึ่งของถนนครับ ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่ อุ้ย ทางนี้เป็นทางต่ำแน่จักหน่อยครับ พี่น้องครับนี่ เป็นตาหน่ายฮ้ายเนาะ สำหรับตอนนี้นะครับ เห็นบ่นี่ครับนี่ เห็นแต่ใบวีวีอยู่ครับนี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้ไปเบิดเลยทีเดียวนะครับ ตาย บ่ได้เกี่ยวพอต้นเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่านาอยู่ข้างๆกันนะครับ นี่เป็นข้าวใหญ่แน่จักหน่อยครับพี่น้องครับนี่ กะไคแน่บ่ทันท่วมนะครับนี่เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำนะครับ ยังมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างมื้อสองมื้อที่ผ่านมานะครับ ผมก็คิดว่าหม่องนี้ก็คงสิบ่รอดคือกันนะครับเนาะ เนื่องจากว่านาอยู่ทางนี้นะครับ เป็นนาลุ่มนะครับ นาลุ่มเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นก็เลยเอาบรรยากาศต่างๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับเนาะ <coughs> นี่คือโซนทางทิศตะวันตกนะครับ ของบ้านโนนตาลเนาะครับเนาะ ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เอา ตอนนี้เฮาไปเบิ่งโซนทางทิศตะวันออกนะครับ เพิ่นว่าหนักกว่านี้ครับพี่น้องครับนี่ เอา เฮาไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เฮามาทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ของหมู่บ้านโนนตาลเนาะ เริ่มจากวัดครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นี่ทางเข้าวัดนี่ครับนี่ เดิ่นวัดเนาะครับนี่เนาะ วัดตาลเรืองบ้านโนนตาลครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่านี่ทางเข้าวัดนะครับนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดทางเฉพาะกิจนะครับ ในการสิเข้าไปทางด้านนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยเพิ่นก็จอดรถจักรยานไว้นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ เอาบาดทีนี้เฮาไปเบิ่งพื้นที่อื่นอีกต่อไปเลยครับผมนี่ เอาเริ่มจากนี่ละครับผม นี่คือถนนข้างวัดครับพี่น้องครับนี่ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจักสิดับหรือบ่ดับเนาะ โอ้ยนะครับ น้ำสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่ มือหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งจับกล้องครับพี่น้องครับ นี่ นี่คือบริเวณข้างวัดเนาะครับ จากวัดไปที่โรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านโนนตาลนะครับ เปือยน้ำกุดเวียนครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับนี่ โรงเรียนบ้านโนนตาลกุดเวียนหนองหญ้าม้านะครับผม นี่ นี่คือบริเวณหน้าโรงเรียนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอา นี่คือถนนเส้นไปบ้านมะค่าครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ นี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆนิดนึงครับ นี่สำหรับตอนนี้เนาะครับ ก็มีคณะคุณครูนะครับ เพิ่นก็ได้มาเบิ่งโรงเรียนแต่เช้าครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้เนาะ นี่ครับนี่ เนาะ ส่องเบิ่งจักหน่อยนะครับ สำหรับบริเวณโรงเรียนนะครับนี่เนาะ ป๊าด นี่ครับ บริเวณถนนเนาะครับนี่เนาะ นี่ตรงบริเวณสนามครับผม สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอลนะครับนี่เนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย ครับ เบิ่งเนี่ย แค่ผากๆอยู่ครับพี่น้องครับ และนอกจากนั้นนะครับ ได้รับทราบนะครับ จากคณะคุณครูเพิ่นว่า สำหรับตอนนี้ก็ได้ขนของขึ้นในที่สูงแล้วครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าในอาคารเรียนนะครับ ในชั้นเรียนต่างๆนะครับ ได้รับความเสียหาย ดังนั้นนี่ต้องขนสิ่งของนะครับ อุปกรณ์การเรียน สมุดหนังสือนะครับ ขึ้นทางอาคารเรียนครับพี่น้อง ชั่วคราวเนาะครับเนาะ นี่คือสภาพทั่วไปนะครับ ของโรงเรียนบ้านโนนตาลกุดเวียน แล้วก็หนองหญ้าม้านะครับ ตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบ ได้รับความเสียหายนะครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ นี่จากบริเวณโรงเรียนเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งตรงบริเวณถนนหนทางครับ ตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นี่ครับนี่ อันนี้คือทางไปบ้านมะค่าครับผม ส่วนทางนี้คือทางเข้าหมู่บ้านโนนตาลนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ นี่รถกำลังแล่นมานี่ครับพี่น้องครับ ก็เลยอยากจะเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นจั่งใดแน่นี่ครับ เห็นบ่นี่ น้ำแตกพากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตอนนี้เนาะนะครับ อุ้ย สูงพอสมควรครับพี่น้องครับ เอา บัดทีนี้เฮามาเบิ่งนะครับ สำหรับไฮ่นาของพี่น้องป้องปายนะครับ อยู่ทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ตรงข้ามกับโรงเรียนเนาะ ผลปรากฏว่านี่ครับผม โอ้ย ข้าวกำลังงาม ข้าวกำลังถอกกำลังก้มครับพี่น้องนะครับ ผลปรากฏว่า นี่ครับผม นี่เห็นแต่ปลายลิบๆ เนาะ แต่ว่าบางส่วนตอนนี้ก็ไปกันเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ นะ โอ้ย นี่นะครับผม นี่ครับผม และนอกจากนั้นนะครับ มีพี่น้องป้องปายนะครับ บางส่วนนะครับ ที่อยู่ลุ่มๆ แน่จักหน่อยนะครับ ถืกน้ำท่วมไปสองสามหลังแล้วครับผมพี่น้องครับเนาะ โดยตอนนี้นะครับ การสัญจรไปมาของพี่น้องป้องปายนอกจากย่างเอาแล้วนะครับ นี่ก็ต้องใช้เฮือครับพี่น้องครับนี่เนาะ ในลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เอาบาดที่นี่นะครับ เข้าไปโซนทางบ้านมะค่ากันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่เข้ามายังถนนนะครับ พื้นที่ของบ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ไปบ้านมะค่าเนาะครับนี่เนาะ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางไปนี่นะครับ ทางไปบ้านโนนตาลนะครับ แล้วก็ทางไปสารคามเนาะ อย่างที่ผมได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ครับนี่เนาะ ถนนเส้นนี้นะครับ ใกล้ฮอดบ้านมะค่าแล้วครับ บ่ถึงกิโลนะครับนี่เนาะ สำหรับตอนนี้นะครับ น้ำก็ท่วมเข้ามาในพื้นที่ นอกจากทางบ้านโนนตาลแล้วนะครับ ที่ผมถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับ น้ำก็ท่วมเข้ามายังพื้นที่ที่นาของพี่น้องนะครับ ทางบ้านมะค่านะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะเห็นพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นกำลังกางดางอยู่ครับตอนนี้นะครับนี่เนาะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่เป็นนาข้าวครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้เนาะ ก็กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องป้องปายเฮาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ มาหาปูหาปลานะครับ กางดางกางมองครับ ใส่ลอบนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ที่เพิ่นถือวิงไปโซนทางด้านพุ้นครับผม ไปหาส่อนปูเพิ่นนะครับผม เอาที่นี่ครับ เฮามาเบิ่งต้นข้าวเนาะ ทางนี้ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย นี่ครับ แต่ว่าก่อนอื่นนี่ครับ นี่มาเบิ่งรอบ มาเบิ่งไซซิ่งครับ ของพ่อพี่น้องป้องปายเฮานี่เนาะ นี่ครับผมนี่ เอาบาดที่นี่นะครับ เฮามาเบิ่งต้นข้าวครับพี่น้องครับนี่ ปาด นี่ เห็นบ่ครับนี่ มีลักษณะคือกันเบิดนะครับ กับทางบ้านโนนเนาะ อันนี้เป็นข้าวของพี่น้องป้องปายนะครับ ทางบ้านมะค่าครับพี่น้องครับนี่ เอา เฮาย่างมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย นี่ข้าวกำลังงามเลยทีเดียวครับผมนี่ ผลปรากฏว่าจูขึ้นเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับนี่ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็บ่มีวี่แววนะครับ ว่าสิลดปริมาณลงครับ มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เอาบาดที่นี่เฮามาเบิ่งฟากถนนทางนี้ครับ 2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับ น้ำบ่ทันได้ข้ามถนนมาทางนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตอนนี้ครับผมนี่ ผลปรากฏว่า บุ้ย เป็นตาหน่ายฮ้ายครับพี่น้องครับนี่ ท่วมลิบเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวอยู่ทางนี้ครับผม โซนไปทางมะค่า ไปทางบ้านไผ่ครับผม ทางดอนสลาเนาะครับนี่เนาะ ทางซ้ำโก ผลปรากฏว่าตอนนี้ โอ้ย ไปกันเบิดเลยทีเดียวนะครับนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มื้อสองมื้อที่ผ่านมานะครับ ผลปรากฏว่าน้ำท่วมขึ้นหลายครับนี่ ซึ่งนะครับ ตรงบริเวณนะครับ ขาวๆนี่ครับ ตรงบริเวณน้ำเต็มไปนี่นะครับ นี่ก็คือมีแต่นาข้าวของพี่น้องป้องปายครับนี่ ข้าวมีแต่ข้าวงามๆเนาะครับเนาะ เอาบาดที่นี่งามปานใดนะครับ เฮาซูมไปเบิ่งครับผมนี่ใกล้ๆเนาะครับนี่ บุ้ย นี่มึงเนี่ยครับ พี่น้องครับนี่ เห็นบ่นี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยครับ นี่ใกล้ท่วมลิบแล้วครับพี่น้องครับ เห็นแต่ปลายเนาะ อุ้ย เป็นตาหน่ายฮ้ายครับพี่น้องครับนี่ เอาจังใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ กันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลายอำเภอ หลายตำบล หลายหมู่บ้านนะครับ เจอน้ำท่วมรอบสองนะครับนี่เนาะ เอาก็เป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้ซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ชาวไร่ชาวนา ชาวฮั้วชาวสวน ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เนาะครับนี่เนาะ เอาฝากท้ายสุดนะครับ ฝากขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เพื่อสิได้มีขวัญกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาแจ้งข่าวสารนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะครับนี่เนาะ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ ย เป็นตาหน่ายคักครับพี่น้องครับ นี่